بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า ดุอาอุนอะซีมลิศอลาฮิดดีนวัดดุนยาวัลอาคิเราะห์นะครับนั่นก็คือดุอาที่มีความสำคัญนะครับเป็นดุอาที่จะปรับปรุงนะครับศาสนาของเราและการใช้ชีวิตในดุนยาตลอดจนเรื่อง ของโลกอาคิเราะห์นะครับซึ่งเป็นดุอาที่มีความสำคัญอีกบทหนึ่งและเป็นดุอาที่เราทุกคนควรที่จะต้องจดจำนะครับ มีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า กานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมักจะขอดุอาบทหนึ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อัลลอฮุมะอัศลิฮลีดีนิลลซีฮุวะอิศมะตุอัมรีนะครับโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้โปรดปรับปรุงศาสนา ของข้าพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดเพราะศาสนานั้นเป็นสิ่งที่จะปกป้อง ทุกอย่างและทุกสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นในตัวของข้าพระองค์นะครับวะอัศลิฮลีดุนยายัลลตีฟีฮามะอาชีและขออัลลอฮฺตะอาลาได้โปรด ปรับปรุงการใช้ชีวิตในดุนยาของข้าพระองค์เพราะโลกดุนยานี้คือสถานที่ที่ข้าพระองค์จะต้องใช้ชีวิตเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์ วะอัศลิฮลีอาคิเราะติลลตีอิลัยฮามะอาดี และขออัลลอฮฺตะอาลาได้โปรดปรับปรุงอาคิเราะห์ของข้าพระองค์ด้วยเถิดเพราะในโลกอาคิเราะห์นั้นเป็นสถานที่ที่ข้าพระองค์จะต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกนั้นวะญะอัลิลฮายาตะซิยาดะตันลีฟีกุลลิค็อยรขออัลลอฮฺตะอาลาให้ข้าพระองค์มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปด้วยเถิดหากว่าการมีชีวิตอยู่ของข้าพระองค์นั้นเป็นการเพิ่มพูนในสิ่งที่ดีงามในตัวของข้าพระองค์วะญะอัลิลเมาตะรอฮะตันลีมินกุลลิชัรรินและขอให้ข้าพระองค์นั้นพบกับความตายด้วยเถิดหากว่าการตายนั้นเป็นการพักผ่อนจากการกระทำความชั่วที่ข้าพระองค์จะกระทำต่อหลังจากนี้ด้วยเถิดฉะนั้นดุอาบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเป็นดุอาที่มีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะว่าเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่า ฮาซาดุอาอุนอะซีมนี่เป็นดุอาที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญนะครับกานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะดะอูบิฮิท่านรอซูลถึงขนาดว่าขอดุอาบทนี้ขอเป็นประจำด้วยแสดงว่าหากว่าท่านรอซูลขอดุอาบทนี้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่ายิ่งมีความสำคัญอย่างมาก ใช่ไหมครับขนาดว่าท่านรอซูลเป็นรอซูลนะเป็นนบีนะครับ ได้รับการช่วยเหลือได้รับการปกป้องได้รับคำสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ยังขอดุอาบทนี้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิศอลาฮิดีนิฮิเพื่อที่จะอัลลอฮฺตะอาลาปรับปรุงศาสนาของท่านรอซูล และในศาสนาอิสลามจะมีใครที่รักษาหลักความเชื่อรักษาการปฏิบัติ รักษาการปฏิบัติที่เรามีต่อพี่น้องด้วยกันดียิ่งไปกว่าท่านรอซูลอีกพี่น้องไม่มีแล้วแต่ท่านรอซูลยังขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาปรับปรุงศาสนาให้แก่ท่านรอซูล วะศอลาฮิดุนยาฮุวะศอลาฮิอาคิเราะติฮิและปรับปรุงการใช้ชีวิตในดุนยาและปรับปรุงเรื่องของอาคิเราะห์ด้วยใช่ไหมครับท่านรอซูลจึงบอกว่าอัศลิฮลีดีนิลลซีฮุวะอิสมะตุอัมรีเพราะอะไรพี่น้องเพราะจะไม่มีผู้ใดที่จะช่วยเหลือให้เรารอดพ้นจากความเลวร้ายได้เชคจึงบอกฟะลานะญาตลิลอินซานิอิลลาบิดดีนจะไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยเหลือให้เรารอดพ้นจากความเลวร้ายในดุนยานี้ได้นอกจากอะไรครับนอกจากศาสนาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นวะอิซาลัมยัศลุฮิดดีนลัมตัฮซุลละฮุนอิสมะและถ้าหากว่าศาสนาของเราไม่ดีแปลว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาเรื่องศาสนาเราก็ไม่รู้พอไม่รู้เราก็ปฏิบัติไม่ถูกแปลว่าเราไม่ได้อยู่ในศาสนาเลยและถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในศาสนา แล้วจะมีอะไรที่สามารถปกป้องตัวพวกเราได้พี่น้องใช่ไหมครับเชคจึงบอกบัลยากูนูฟิลคอตออีอวิซซะลันและถ้าหากว่าเราไม่มีศาสนาแล้วเนี่ยศาสนาของเราไม่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเผชิญกับข้อผิดพลาดหรือการพลาดพลั้งเพราะเราไม่มีความรู้ใช่ไหมครับรอซูลจึงใช้คำบอกว่าอิสมาตุอัมรีเพราะศาสนาเนี่ยคือสิ่งที่จะปกป้องตัวเรามินัลคอตออีให้พ้นจากความผิดพลาดวะมินัลอากิบะติสซัยยะและให้เราพ้นจากการมีบั้นปลายที่เลวร้ายตะซิมูนีบิฮิมินกุลลิมะฮดูรินและการที่เรามีศาสนาศาสนาจะปกป้องเราให้พ้นจากอันตรายทุกอย่างโดยเหตุนี้ท่านรอซูลเริ่มจากอะไรพี่น้องเริ่มจากการปรับปรุงศาสนาก่อนและท่านรอซูลก็ขอบอกว่าอัศลิฮลีดุนยายัลลตีฟีฮามะอาชีให้อัลเลาะห์ตะอาลาปรับปรุงการใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยเพราะโลกดุนยาเนี่ยคือสถานที่ที่เราจะต้องใช้ชีวิตในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคจึงอธิบายบอกว่ายัสอัลุลอินซานุลลอฮะศอลาฮะดุนยาฮูกะมาซะบักนี่แหละคือสิ่งที่ผู้ศรัทธาเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะต้องขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลเลาะห์ตะอาลาปรับปรุงการใช้ชีวิตในดุนยาของเราเหมือนบทเรียนที่เราเรียนเมื่อวานอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอาซาบันนารใช่ไหมครับโอ้พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดประทานความดีงามให้แก่พวกเราในดุนยาด้วยเถิดและประทานความดีงามในโลกอาคิเราะห์ด้วยเถิดฉะนั้นเชคจึงบอกลายันซัดดุนยาอย่าลืมดุนยานะลิอันนะฮูอิซาศอละฮะติดดุนยาศอละฮะติลอาคิเราะห์เพราะเมื่อไรที่การใช้ชีวิตของเราในดุนยาเนี่ยดีแล้วเนี่ย อาคิเราะห์มันก็จะดีตามไปด้วยวะอิซาฟะซะดัตดุนยาฮุฟะซะดัตอาคิเราะตุฮูแต่หากว่าดุนยาเนี่ยมันเลวทรามมันเสื่อมเสียมันอยู่ในไม่อยู่ในศาสนาแล้วเมื่อคนไม่อยู่ในศาสนาแปลว่าใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยไม่อยู่ในร่องรอย สุดท้ายแล้วอาคิเราะห์เป็นยังไงพี่น้อง มีแต่ความขาดทุนใช่ไหมครับไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยฉะนั้นเชคจะบอกอัลอาคิเราะตุมับนียะตุนอะลัดดุนยาฉะนั้นโลกอาคิเราะห์ของเรามันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราในขณะนี้คือในดุนยานี่เองฟายัสอัลุลลอฮะอัยยุสลิฮะละฮูดุนยาฉะนั้นท่านรอซูลจึงสอนให้เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาปรับปรุงดุนยาของเราบิอันตะกูนะเอานันละฮูอะลาตออะติลลาฮิซุบฮานะให้อัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยไปกับการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาอะฮัดะยัสตัฆนีอานิดดุนยาเพราะไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่เขา ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยไม่พึ่งดุนยาใช่ไหมครับเพราะเราอยู่ที่ไหนพี่น้องอยู่ในดุนยาฉะนั้นต้องขอให้อัลลอฮฺตะอาลาปรับปรุงดุนยาให้แก่เราเพื่อที่เราจะได้เชื่อฟังอัลลอฮ์เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติคุณงามความดีด้วยความสะดวกและความง่ายได้ ประการต่อมาท่านรอซูลบอกว่าอัสลิฮลีวะอัสลิฮลีอาคิเราะติลลตีอิลัยฮามะอาดีแปลว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดปรับปรุงอาคิเราะห์ให้แก่ฉันด้วยเถิดเพราะอาคิเราะห์คือสถานที่ที่ฉันจะต้องกลับไปยังโลกนั้นหมายความว่ามัรญิอีวะมะรัดดีเป็นที่กลับไปสุดท้ายแล้วเรากลับไปไหนพี่น้องเรากลับไปอาคิเราะห์เพราะพวกเราทุกคนเกิดมาเพื่ออาคิเราะห์บิอัยยะญะอะลัฮุลลอฮุมินัสศอลิฮีนฟิลอาคิเราะห์ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาทำให้เรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาคนซอเลห์ ที่ อยู่ในโลกอาคิเราะห์แปลว่าในดุนยาก็ดีพอถึงโลกอาคิเราะห์เราก็ยังเป็นคนดีวะยุลฮิกะฮูบิสซอลิฮีนให้เรามีลูกหลานที่ดีด้วยให้เราได้ติดตามคนดีๆให้เรามีลูกหลานที่ดีด้วยลิอันนะอักษรันนาสลาตัสลุฮุอาคิเราะตุฮุมวะลิยาซุบิลลาห์เพราะเชคบอกว่าเพราะมนุษย์ส่วนมากแล้วเนี่ย อาคิเราะห์ของเขาเนี่ยไม่ได้รับการปรับปรุงแปลว่าเขาอยู่ในดุนยาไม่ได้มีศาสนาอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ดุนยาก็ไม่ได้อยู่ในร่องรอยสุดท้ายอาคิเราะห์เป็นยังไงพี่น้องไม่ได้รับกับการตอบแทนที่ดีไม่ได้รับกับความดีงามฉะนั้นเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้ง3อย่างและประการที่4ท่านรอซูลขอบอกว่าวะญะอัลิลฮายาตะซิยาดะตันลีฟีกุลลิค็อยรินโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตยืนยาวด้วยเถิดหากว่าการมีชีวิตยืนยาวต่อไปของข้าพระองค์เนี่ยมันมีแต่ความดีแปลว่าจะช่วยให้ข้าพระองค์ทำความดีเพิ่มขึ้น วะญะอัลิลเมาตะรอฮะตันลีมินกุลลิชัรและถ้าหากว่าการมีชีวิตหลังจากนี้มันมีแต่ความชั่ว ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้ความตายเนี่ยมันทำให้ข้าพระองค์หยุดและพักผ่อนจากการกระทำความชั่วได้เถิดฉะนั้นเชคจึงบอกว่าฮาซาดุอาอุนอาซีมนี่จึงเป็นดุอาที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญมากไออันนัลอินซานะยัสอัลุลลอฮะอัยยะญะอะละฮายาตะฮูขอให้เราเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวซิยาดะตันเพื่อที่เราจะได้ใช้ในการละฮูมินัลค็อยร เพิ่มพูนคุณงามความดีดังหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าคอยรุกุมมันตอละอุมรุฮูวะฮะซุนะอามัลุฮูท่านรอซูลบอกว่าคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือคนที่เขามีอายุยืนแต่การมีอายุยืนของเขานั้นเขามีความดีงามด้วยและในหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าตูบาลิมันตอละอุมรุฮูวะฮะซุนะอามัลุฮูท่านรอซูลบอกดีเหลือเกินสำหรับคนที่เขามีอายุยืนแล้วการงานของเขาก็ดีตามไปด้วยอีกความหมายหนึ่งคนคนนี้จะได้รับการตอบแทนในสวรรค์เนี่ยซึ่งตูบาเป็นชื่อของต้นไม้ต้นหนึ่งในสวรรค์คนคนนี้จะได้รับการตอบแทนในสวรรค์คือคนที่มีอายุยืนและการที่เขามีอายุยืนนั้นเขาทำคุณงามความดีด้วยจึงมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งถามบอกว่าอัลอามัลุค็อยรอัยยุลอามัลิค็อยรท่านรอซูลแล้วการงานชนิดใดกันเล่าที่เป็นการงานที่ดีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันตุฟาริกัดดุนยาก็คือการที่ท่านเนี่ยเสียชีวิตตายและทิ้งจากดุนยานี้วะลิซานุกะรัตบุนมินซิกริลลาห์ตายไปในสภาพที่ลิ้นของท่านนั้นเปียกชุ่มไปด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นเชคจึงบอกฟะตูลุลอุมริอิซากานะอะลาตออะติลลาห์ฟะฮุวะค็อยรุนวะตะซะวุดุนมินัลค็อยริฉะนั้นการมีอายุยืนนั้นหากว่าเรามีอายุยืนและเราทำคุณงามความดีเป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่ดีงามสำหรับเราและเป็นการเพิ่มพูนในสิ่งที่ดีและประโยคสุดท้ายท่านรอซูลบอกว่าวัลเมาตะรอฮะตันลีมินกุลลิชัรรินและขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทำไมพี่น้องหากว่าการมีชีวิตอยู่ของฉันหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีแต่ความชั่วขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้ความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับข้าพระองค์เพื่อที่จะเป็นการหยุดยั้งและเป็นการพักผ่อนจากการกระทำความชั่วได้เถิดฉะนั้นหะดีษบทนี้เชคบอกว่าเป็นการมอบหมายกิจการงานทุกอย่างไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันนัลอินซานะแต่ในหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความว่าวะอันนัลอินซานะลายะดะอูอะลานัฟซิฮิบิลเมาตวะลายะญูซุตะมันนิลเมาตไม่ได้หมายความว่าให้เราขอดุอาให้ตายนะ ใช่ไหมครับไม่ได้หมายความว่าให้เราขอดุอาให้ตายนะแต่เป็นการมอบหมายการงานไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะศาสนาไม่อนุญาตให้เราหวังอยากจะตายขอให้ตาย ใช่ไหมครับในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความตามหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกว่าลายะตะมันลาท่านรอซูลบอกว่าลายะตะมันนยันนะอะฮัดุนมินกุมุลเมาตะลิดุรรินนะซะละบิฮิท่านรอซูลบอกว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านนะอย่าได้มีใครสักคนนะ ที่เขาอยากจะตาย เวลาที่เขาได้รับกับภัยได้รับกับสิ่งที่ไม่ดีรับกับภัยบาลาแล้วบอกว่ากูอยากจะตายให้มันจบเรื่องไปซะ เห็นไหมพูดลักษณะแบบนี้ท่านรอซูลบอกว่าฟะอินกานะลาบุดดะมุตะมันนียัลลินเมาตถ้าหากว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้และมันจำเป็นว่าเขาอยากจะขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาเก็บชีวิตเขาไปได้แล้วนะ รอซูลมาให้ขอแบบนี้อัลลอฮุมมะอะฮยินีมากานะติลฮายาตุค็อยรัลลีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ต่อด้วยเถิดหากว่าการมีชีวิตของข้าพระองค์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับข้าพระองค์วะตะวัฟฟะนีอิซากานะติลวะฟาตุค็อยรัลลีและขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์เสียชีวิตด้วยเถิดหากว่าการตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับข้าพระองค์เชคจึงบอกว่าฉะนั้นมนุษย์หรือคนที่มีอีมานนั้นยัสอัลุลลอฮะอัยยุฮยิยะฮุฮายาตันฏอยยิบะให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาเนี่ยมีชีวิตที่ดีวะอัยยูมีตะฮูมีตะตันฏอยยิบะและขออัลลอฮ์ให้เรานั้นมีการตายในสภาพที่ดียุฟวิดุลอัมรอิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นก็เป็นการมอบหมายการงานหรือกิจการทุกอย่างในตัวเราไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นดุอาที่มีความสำคัญอีกบทหนึ่งและเป็นดุอาที่เราควรจะขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะเป็นการปรับปรุงทั้งศาสนาดุนยาและก็อาคิเราะห์และชีวิตของเราที่เราใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้และสุดท้ายนั่นก็คือการมอบหมายกิจการงานทุกอย่างไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพวกเราไม่มีใครหรอกพี่น้องที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้โดยไม่พึ่งพาการช่วยเหลือการคุ้มครองและความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่แหละคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราฉะนั้นเราอย่าได้ละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะสิ่งที่ดีงามที่สุดคือแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม